นะคะ เชียงใหม่นะคะ แม่ริมนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่แบบ หลังใหญ่มากอะหนักมาก5กิโลนะคะ โอ้ยเราก็เลยให้เขาแบกขึ้นมาส่งให้นะคะ เขาก็แบกขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราคงจะแบกเองไม่ไหวนะคะ มัน ลังใหญ่มากนะคะ5กิโลนะคะ160บาทนะคะเราซื้อแบบตอนที่เขาไลฟ์สดนะคะ แล้วมันก็แบบว่าลดราคานะคะ ก็เลยเหลือ160ถ้าซื้อไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็จะ199นะคะ แบบ ตกกิโลละ32บาท เพราะว่าเราได้ในราคา160นะคะ มันก็เลยตกกิโลละ32บาท เราสั่งไปวันเสาร์นะคะ มาวันจันทร์นะคะ มาวันจันทร์ ตอนเช้านี่ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ผสมกับส้มเช้งนะคะ มันก็ จะเปลือกหนาๆหน่อย เปลือกมันจะหนาๆหน่อย แต่มันจะหวานนะคะ อร่อยนะคะ เรามาดูกันทำไมมันเหมือน แค่มันเป็นลูกอะโวคาโดอ่ะ แต่ว่า มันเป็นส้มนะ ผิดลังปะเนี่ย ข้างกล่องมันแบบเป็นอะโวคาโดนะคะ เราก็เลยต้องมาแบบ ไลฟ์ดูนะคะว่า ข้างในมันจะเป็นส้มหรือมันจะเป็นอะโวคาโดนะคะ เพราะว่าเราสั่งส้มนะคะ ตะกร้าใส่ส้มส้มนะคะส้มส้ม น่าจะเป็นส้มโอ้โหดู ยกไม่ไหวเลยจะลงไปยกเองได้ไงอ่ะ ก็เลยให้เขายกขึ้นมาให้นะคะ เรามากรีดกันเห็นๆนะคะ โอ้ย ตายละ เอ้ย หนักมาก ช้ำตรงนี้แหละนะคะช้ำตรงนี้แหละ หนักมากอ่ะ โอ้ยโอ้ย ตายละ ต้องกรีดให้กล้องเห็นด้วยนะคะหนักมากอ่ะ โอ้ยทำไมหนักขนาดนี้ ส่งฟรีด้วยนะคะ กิโลละ32ส่งฟรีด้วย160 บาท โอ้ มันกระแทกมาแบบ สุดยอด นี่ โอ้มีการกระแทกนะคะ โอ้ นี่นะคะ คุยคุยนะคะ เฮ้ย เป็นไงอ่ะ เขาบอกผิวมันจะไม่สวยนะคะ เราต้องดูข้างในนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ส้ม โอเค เป็นส้มนะคะ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือก่อนนะคะ เราต้องเอาส้มไปล้างก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดปลอดภัยนะคะ ผิวมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่ข้างในมันจะหวานนะคะ ล้างมือก่อนนะคะ ไปล้างมือก่อนแล้วก็มาหั่นนะคะ มันจะได้สะอาดนะคะ อันนี้เราแกะให้ดูเฉยว่าเป็นส้มนะคะ 5 กิโล จากแม่ริม มาถึงชลบุรี 2 วัน เยี่ยมอ่ะ เยี่ยมอ่ะ ส่งไวนะคะ ส่งไวมาก โอเค บาย ปิด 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 ปิด